สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนค่ะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ มาพ้อกันแล้วกับเจนนี่โจโชว์แซ่บมื้อนี้เจนนี่โจจะมา แต่งหน้าออกหากินตับอ่อนค่ะ พี่น้องค่ะ หากินตับเด็กน้อยมันดื้อ บักได้ดื้อๆจะจับกินหมดเลย <laughs> นางจะพาออกมื้อนี้ เจนนี่ก็สิแต่งธรรมดาไอ้บอกไว้ก่อนว่าเจนนี่บ่ได้เรียนแต่งหน้ามานะจ๊ะแต่ก็บ่แม่น professional เจนนี่แต่งตามภาษาเด็กก็ได้บ้านนอกนะครับพี่น้องคะแต่งไปทั่วทิศทั่วแดน
ตามภาษางัวกับควายนั่นล่ะ
แล่นตาม <laughs> นี่นางมาแล้วนี่นางหน่อย นางหมอย หอยหมอยย่อมแย่ ลงพื้นแล้วเจนนี่จะลงรองพื้นก่อนเจนนี่เครื่องสำอางเจนนี่จะเป็นมั่วกันไปหมดนะคะอันใดถือเจนนี่ซื้ออันนั้น อันนี้ของแม็กอะรองพื้นของแม็กอะ
นั่งรองพื้นตัวนั้น
ใช่ป่ะอันของเธอดีๆมาลองใส่แน่สัน
มันของธรรมดา
ของฉันมันเหนียว
แต่เอาตัวนั้นมันติดดีกว่า
นี่ของ
เพิ่นกัน
แต่ว่าตัวนี้ติดกว่าที่ตรง
ตัวนั้นดีกว่านะจะมาจากนี้มันอ่อนไม่อ่อนเยาะแยง
เอานั่นเอา สำหรับแต่งกลางวันหนู
แต่งเป็น อันนี้สำหรับแต่งวันศีล
เอามันไม่เห็นกันเมื่อกี้ เห็นแล้วบัดนี้ ป้าว่ามันงูเหลือมผีว่างูเขียว หางใหม่งูเขียวหางใหม่นางพญางูเขียวฮะนางพญางูผี
นี่แหละก็ติด
ไม่ต้องบอกยี่ห้อหรอกก็จะว่าโฆษณา <laughs> โฆษณาให้เขาดิ แต่งตามภาษาเหรอพี่น้องคะ หนาเจนนี่มันหนาต้องโบกเอาค่ะต้อง ถ้าเป็นปูนก็ซาบเอาแล้วครับพี่น้องคะ
ตามเข้าไปสิ
ต้องตบแบบว่า
ตบคักๆคนน่ะปาดหน้าบัดนี้ครับ
<laughs> หนาที่สังกะสี
ก็สิพากันนี่ล่ะกระบอกฝาเฮียนนี่ล่ะก็ใส่ปูนกายี่ห้อแน่กาเสียกางู
แป้งตาเสือ แป้งตากองทัพงูเห่า
เรามาช่วยกันว่าซั่นก็ช่วยกันหยังคะ ช่วยกันซกกันช่วยกันจิกนั่นล่ะ อีกซะนี่แน่กระเทยแน่ผู้ชายน่ะจิกมันก็ไป กองกับ <laughs> กองทัพกระเทยใหญ่ กองทัพกระเทยควาย เรามาหมูสวน <laughs> หมูสวนหยังสวนดาบผู้ชาย มุนอุ้ยปุ้ยว่าจังซี่บอกไปบ่เคยสวนดาบผู้ชายดอกเป็นผู้หญิงบ้างสิแม่เนี่ย
ว่ามันหัวมันมวนเป็นสลายเพื่อพี่น้องได้หัวได้มวน
บอกไว้ แต่มีแน่ก็ดีอยู่
เบิ้งพี่น้องคะซอเคนชิวนี่เจนี่ก็ซื้อมาจากตลาดนัดบ้านเฮา
เลิศ
บ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อมาฝาก
ก็ซื้อมาว่านั่นล่ะตลาดนัดคลองถม
ประมาณ 20 บาทเหรอพี่น้อง
อยู่คลองถมพุ่นล่ะมาส่งผมข่อยมันคือซ่ากาล่ะพุ่นนะ ไอ้เสียงสิมาร้องเพลงจ้า คืนนี้จันทร์สวยผ่องก็บอกไปกัน เธอรู้ว่างไหมก็บอกไปเลย สมสารทรมานมานานหลายปีขาคนเอานอมือแรง แม่นบ่
เพลงเปิดบ่ได้ก็ร้องเอาโลด
ฟ้าตาขึ้นมาแดงปานแม่เป่าแล้วมัน โอ้ จะไปเชื่อน้ำตาขึ้นมาแดงจริงครึ่งหนึ่งบ่ได้สิมาอ้าวผู้ชายก็ย่านตาออกแสงตลอดนั่นแหละ
ปลูกกุหลาบแด งไว้เพื่อเธอ
I like your eye your sexy red eyes tonight ว่าอย่างโอ้
9,990 วะลงพื้นซื่อๆก็เริ่มสวยแล้วพี่น้องค่ะย่องเจ้าของอีกแล้ว
ภาษาล่องเพื่อนนี่คือจังคือผู้ชายแต่ประเด็นนี้
เออ
กับผู้ชายนั่นล่ะ
กับผู้ชายแต่งหน้านี่ล่ะ
ผู้ชายเขาก็สิไปหากินซะนี่เดี๋ยวนี้ ตบแต่งแข่งกันนี่กับน้องนี่อย่างไรพวกกันเฮ็ดหยังก็ผิดเนาะ แต่งแบบโป๊ะๆเป๊ะๆนี่แหละไม่ต้องแต่งอะไรมากมายคือจังขึ้นอาหารหมอลำน่ะ
กระจกข้างล่างก็มีที่พี่น้องแต่ว่าบ่ถนัด
พี่น้องแบบง่ายๆแบบทรงผมซากานะก็เลิศให้ทรงผมแต่ละคน
มากกระจกน้อย <laughs>
น่ะเฮ็ดโมโกะอีนี่ก็เฮ็ดกูซื่ออยู่
ซื่อๆซ่าๆสิล่ะ
ผู้ชายมา
ฝรั่งมันก็มัก
เลิศเลิศ
ผู้ชายฝรั่งก็มัก
สวยๆบ่เกิดนะจ๊ะ
สวยหลายมัน
ขอบอกเละๆนั่นล่ะ
บ่กล้ามันว่าเอาอีนี่ล่ะทรงมกดี
อีนี่ก็เลย
<laughs> เป็นแต่ง่ายอย่างเงี้ย
อีนี่แหละก็เลยอีนี่แหละก็เลยก็ลาดดี
<laughs> เออมันก็เป็นแต่ง่ายแถวอีนี่ล่ะแต่คนสวยๆเขาบ่กล้าเข้าไปจีบตัวพี่น้อง
ตลกก็ลาดดี เขาบ่กินเด้อสิบอกให้ต้องจังซี่เขากิน
เขาอายจีบเขาย้านเขาจีบบ่ติด
บ่ ถ้าเขากินพวกเละๆจังซี่ล่ะ
เขามากินเละๆเน่าๆเขาล่ะ
สวยๆขอร้องนะจ๊ะเสียใจค่ะ
ว่าน บักเขือเทศ
เขามักหน้าดังแปลกๆเขาสดหน้าแท้นะจังซี่นะ
เน่า
บ่ต้องแต่งหลายผู้ชาย
ปัดลำคอเลยนะคะเพราะว่า <laughs> อุ้ยผิวสีแทนสวยมากเลยอ่ะเหมือนยูยี่อ่ะ
แทนหยังคะ
แทนเธอ
แทนฉันหรือเปล่า แต่งหน้าไปหาเราก็
กระจกพี่น้องค่ะ
มันรีดผมหรือรีดหยังบ่นี่มารีดผ้า เอาจนเรียบ ไม่ปานนี่ล่ะ
แต่งตามภาษากระเทยบ้านนอกบ้านนาแหละพี่น้องคะ
ตามกับเธอเฒ่าสองเฒ่านี่ล่ะ
รองพื้นแล้วก็ตบด้วยกวนอิมเสร็จแล้วก็
เสี่ยวอำไรอายุป่านนี้แล้ว
ลิปสติกสปริงโลนะครับพี่น้อง
มันก็เทยน้อยขึ้นมาบ่สิสวยปานนั้นนะจ๊ะ
แถมน้ำสปริงโล โอ้ยเด็กน้อยบ้านเฮาสวยเดี๋ยวนี้กระเทยบ้านเฮา
เทยน้อยเขาสวยพวกลูกพวกเต้านั่นน่ะบ่ได้ว่าเขาดอก
ก็เจ้าท่านยา <laughs> เฮามันรุ่นบุกเบิก
เฮาหยาบ่ทันเฮา
ยาบ่ทันเฮา
เฮาเกิดก่อน
ทั้งกินทั้งสีทั้งโกกยังบ่ทัน กอกลงไปยังบ่ทัน แนวปัดตาเจนนี่ก็ใช้นิ้วชาโดค่ะพี่น้องค่ะปัดมันลงไปเลย
เลิศสุด
<laughs> มีอยู่แต่ว่าเจนนี่พัฒนาเจนนี่มักนิ้วชาโดค่ะพี่น้อง
ของแท้นะ
เพราะว่ามันได้เต็มเบ้าตาเจนนี่ดีนะเพราะว่าเจนนี่เป็นคนตาเลิกตา
ตาละตา
งามคือตากวางเลยพี่น้องเห็นมัน
โอ้
<laughs> ย่องจะของดีเนาะกระเทยเท้า
ก็เลยมาเขียนค่ะ
กระเทยเท้ากินลาบเท่าขี่บ่ออก
มันก็ลั่นมากกแต่มันก็ได้
พี่น้องจ๋า เห็นบ่แค่ลงไฮไลท์ซื้องามเลยมาตาบล็อกตาเป็นสีน้ำตาล มันจะไปใส่เด็กน้อยมื้อนี้เฮาก็ไป เป็นอาจารย์แม่ไล่กินไล่เด็กน้อยกลับไปบ้าน
บ่รอดดอก
เป็นผอ.
ลายหาเล็กหน่อย เป็นไงครับ
เจนนี่แต่งหน้าพอถึง10 นาทีครับพี่น้องค่ะ เพราะหน้าเจนนี่มันหวานอยู่แล้ว แต่นี่เต้นหน่อยก็สวย จะลงบล็อกดำบล็อกใดเลยมั้งมื้อนี้
ใช่
จะเป็นสาวบราซิเลียนนะครับมื้อนี้
สาวก็เป็นนักข่าวก็จะเป็นสาวนี่เต้อ
สาวจันทร์กังโก
ของมักนี่ สาวแคริบเบียนจ้าใส่ผิวแทนนิดนึง ใส่มักจังซี่ล่ะ
เห็นบ่เนาะกล่องคือเป็นทรงเป็น
ป๊าดอายผู้ชายผมยาวสองคน
ป้าบ่ทันถึงใส่7 นาทีแล้วปานนั้นบอกก็บอกพี่น้องว่าแต่งหน้าบ่ถึง10 นาที
ตัว
นาฬิกาก็แล่นไว้ก่อน
มันดีดผมไม่อย่างไร
ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ทนเบิ่งผีแต่งหน้าเด้อพี่น้องค่ะ
ผีแต่งหน้าเป็นคน คนแต่งหน้าผีก็บ่
นี่บอนิวชาโดพอดีเป๊ะหลุมตาได้พอดีเลย
สวยจัง
สวยอีหลี สวย
ไฟบ่ผ่านไฟ
ไฟบ่ผ่านเหรอ
แต่ว่าไฟเหมือนคนนี้ ไฟเป็นสลัวปะเนาะ มันก็เลยดีเนาะ ก็โอเคได้เนาะ
ก็แล้วแต่
ใช่มันก็กินจังซี่ล่ะ เขาขาวแต่แอนมันก็บ่กินดอก จะกินพวกเรื่อยๆคือเฮานี่ล่ะ
เห็นบ่พี่น้อง เริ่มดำแล้วตา
ว่ามันบ่มีสิทธิ์เลือก ต้องกินอย่างพวกเฮานี่ล่ะ กินแล้ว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 มันก็มากินอีกผู้ชายนั่นเนาะI miss you so much darling มีดคอนเนี่ย ผมนี่หยังคะรีดไปยังไงก็เป็นไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนี่ จับจะโกนมันแล้วเป็นเมสซี่มันแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ตัวเจ้าของหาได้เสียงดีของขวกขวกนะ
กระดาษทิชชู่
เอาเลย แกะได้เลย I'm not alone เปิดมิวสิกเขามัน ถ้าพี่เชื่อมันขับเปียกไป แต่งไปนั่นแหละ
ปั้นผีให้เป็นคนค่ะพี่น้องค่ะ
แต่งยังไงพี่เจ้า
จะกรีดแล้วด้วยค่ะ บนปากกาเมจิกเนี่ยพี่น้องค่ะ
ปากกาเมจิกระบาดเท่าเราไปเขียนนั่น
นั่งรีดผมไม่ได้แล้วเดี๋ยวเจนนี่สิแต่งเสร็จแล้วครับพี่น้อง
แล้วผมมีผมสำเร็จรูป มาพูดกันนะจ๊ะ ผมสำเร็จรูปมันก็โอเคสาบเสียบจิ้มมันก็เลิศ ไปได้บ่แม่นบ่คะ ของเจ้าแบบบ่ต้องของเจ้าแบบสนิทบ่รีบมันบ่ ของเจ้าแบบซิดๆกันไปเลยมันก็แม่นแล้วเนาะ
โอ้โหจะเป็นตางามคือตากวาง
กวางบ่สำบายติ กวางป่วย ขออนุญาตส่งผมก่อน ซ้ำเกิดมาผมบ่งามเหมือนบ้านเขา ผมเขาล่มนี่หน้าท่ามนี่มุนไอ้ปุ้ยอยู่ บ่ตัดหัวข่อยขิมแต่ข่อยน้อยๆเกิดมาแล้วก็บ่พ่อแม่ก็ได้ให้ข่อยมาเกิดมาหยังดอกผู้ให้ปานนี้
กับงามปานนั้นล่ะ ผู้ใดสิมางามส่ำเธอเมืองนี่มีเธอตัวสวยสุด ไปไสเขาก็ฮู้สาวซาสาวลือ
เขาว่างามก็สิถูกตีนั่นล่ะ
ว่าพี่น้องก็เป็นสิ
เขาบ่ยอมว่างามเขาก็ย้านนั่นล่ะอ๋อ yeah beautiful yes you beautiful
ต้องบอกว่าต้องบอกฉันว่าสวยใช่ไหม
ถ้าบ่ beautiful ก็เจอจ้ะ you want now มะนาว ย้านกระเทย
อ้าว เอาซอเขียนคิวไปอ้างพี่น้องก็ไปบ้างไว้ใส่ละบัด
เสี่ยงแล้วเขาหอแล้ว เขาหอปะไตแล้ว
เอาว่าเห็นอีหลีที่นี่
บ่ได้นะ
สั่นก่อนพี่น้อง เอาซอเขียนคิวไปอ้างแล้วไปบ้างใส่น้ออยู่เอ้าคือสร้างเป็นแท้เฒ่าแล้วเลื่อนอีหลีตัวนี้
มันล่มซะ
เอานี่
เป็นจังได๋ดอก เป็นโซลกโซล่น
<laughs> เฒ่าแล้วก็เป็นสิล่ะ มึงจะเฒ่าก็แล้วกัน คิ้วก็วาดลงไปเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าเจนนี่จะเป็นคนเขียนคิ้วบ่เป็น
จัง เป็นแล้วเรียบร้อยแล้วสิบ่ต้องเขียนแล้ว
<laughs> เกิดมาสวยเลย
เกิดมาตื่นมาอ๋อ
เป็นคนที่แบบว่าเฮ็
beautiful เลย
ด
มาแต่งตัวเลยสวยตลอดผู้อื่นเขาต้อง
หัวคิ้วบ่เป็นนะพี่น้อง
งืดไหล บ่ได้ นี่มาสอนแล้วน้อยอีกเลย โอ๊ย ตาย บ่เฮ็ดยากตาเจ็บตาอย่างเดียวจ้ะ มันสิเลิศแท้ โอ้ย ได้ไงได้แม่เอ้ย น่าสมาธิได้พากัน ย่างน้ำขุมตาอยู่
เฮ็ดดีหลายเฮ็ดจักหน่อยผมก็ปกคือเก่า
อ๋อยังตาอยู่คิดถึงนั่นก่อนยังขั้นตา ตาแล้วมันสิไป
เอาคืออยากแต่งไก่คือว่าพี่น้องเห็นนำแน่
มันบ่เห็นเจ้าหมุนกล้องไปทางพุ่นเนาะก็บ่เห็นมันทางข่อยเนาะ
เออโอ้ย
เจ้าก็ได้ข่อยกล้องเขาทางพี่เนาะ
เออขอ เอื้อยขอโทษเอื้อยลำผิด ข้าสั่นกันมันแม่ลำผิดถึงตัวลูกขึ้นมาศาลาขึ้นมาถ่าแม่สักคำเอ
นี่เนาะ ซักเข้าไปมีน้ำเสียมแล้วก็เสียบเข้าไปเลยเสียบไว้จับๆแล้วก็ดึงอ้อกดึงเข้าก็แล้วคราวเดียวก็ยัง
ย โอ้ยมันจะจิ้มตาฉัน
<laughs> นี่ก็ยังขุดหนูนั่นน่ะเสียเข้าไปเสียบจึ๊บๆเข้าเดียวตาสิเขียนยังยากแค่นี้ เสียบเข้าไปก็ยังน่ะ บ่ต้องพิถีพิถันหยังดอกมันสิสวย ถ้าสวยมากก็มีปัญหาอีกล่ะ
สวยเกิน
สวยอะไรก็มีปัญหา
ผู้ชายแย่งกัน
No she oh she man woman อย่างไรก็บอกว่าซุปเปอร์แมนทำไมเหรอ
I am Superman
มีปัญหาบ่เอาบ่ I am police woman มีปัญหา I'm police โอเค นี่เบิดผู้ชายนะ ข้อยบ่สนเด้อข้อยไปเที่ยว ม่วนอย่างเดียว สมุนแตกเสี้ยวๆแล่นนำก้นเบิดคืน
มื้อแลงสิมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องค่ะ
สมุนหลายให้ แต่คุณมืดอยู่ถ้าฮับเนี่ยแม่ สมุนก็มีแต่พวกฝรั่ง
เล็กน้อยฝรั่ง
เรื่องหน่อยฝรั่งแม่นเบิดแล่นโหนว่าอ้าว yes miss you mommy นะ อ๋อทั้งเกย์ทั้งกระเทยทั้งหยังมุนอุ้ย ทั้งกระเทยก็มีพ้องกันน้ำมันน้ำปตาไหนผู้ตอนนี้เห็นนะ ลูกสาวฝรั่งกระเทยฝรั่ง แล่นน้ำก้น โอ้ยรุ่นแม่ก็มีเด้อฮะเทีย50 60นะ yes yes yes
เบิ่งเบิ่งอันกกคิวเจนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่เขียนว่าเป็นอีหลี สวยแบบบ้านๆ มื้อนี้นางแก้วนามาสิไปตามหาว่าวกับเจ้าไส้ปิ่นทอง
อืม อืม
ส่วนกุลาหน้าดำก็สิไป หาบ้านสโนน้อย บ้านของสโนน้อยเรือนงาม
นี่เกี่ยวข้างในดิ
จะอยู่แกงได้ละเดินมาจะผู้ใดสิอยู่มุมได้ล่ะบัดท่าน
อืม
หากันเอาเอง
ผมก็มาแสกกลางอะไรนะผม
ตัวไผตัวเผือกนะ
อืม ไว้ตนนะผมก็ได้ บัตรที่นี่ก็สิลงแสงสี
เธอมีไฮไลท์บ่ ไฮไลท์สีขาวใส่บอกตาไหม
จะเหลือหรือคะ มีทุกอย่างจ้าน้องหญิงพี่หญิง หม่อมน้องมีทุกอย่างจ้าเอาสิจ้ามีทุกอย่างจ้า
เอามาให้เสด็จพี่สิ อุ้ยขาวไปหรือเปล่า
เลิศจ้าสีนั่นแหละเป็นดาว ชอบ
แม่นบ่
ห้องประตองลีลานี่ใส่ไปโลดนี่เต็มเบ้าตาไปโลดนี่สีนี่ใส่เข้าไปนี่
New Shadow
สวยบ่สวยก็สร้างมันเถอะ บ่ต้องเน้นความสวยเน้นความอร่อยไว้ของเขาแต่งหน้าเพื่อความอร่อยบ่ได้แต่งหน้าเพื่อความสวยคิดว่าจั่งซั้นโลด ถ้าผู้ชายมาหาคือเฮาอร่อยโลดถ้าผู้ชายนำมาได้ก็คือเฮาอร่อย ถ้าผู้ชายบ่นำมาบ่อยากได้เฮาคือว่าเฮาสวย
เฮาบ่อร่อย
เฮาบ่อร่อยอร่อยนะผู้ชายมาเน้นความอร่อย ก็จั่งกับข้าวนั่นนะ จัดเข้าไปดอกไม้เต็มโต๊ะเต็มจานหาบ่สวยหาบ่เป็นตากินนั่นล่ะ
อุ้ยหางคิ้วบ่เท่ากันสร้างมันเถอะ
รสชาติบ่ได้เรื่องจั่งซั้นล่ะ
เอาก็เป็นสิ อีพ่ออีแม่
เฮาต้องสวยต้องสวยต้องอร่อยถ้าบ่สวยก็ต้องอร่อยนะมีสองอย่างเดียว ใส่เข้าไปเบ้าตานะปัดหางตามันจั่งซี้นะบ่ต้องย้านผู้ใดว่า เพราะว่าตาเฮาบ่เกี่ยวกับตาเขา ตากูมันตามึงมึงย้านนำกูว่ามีปัญหาบ่ บ่พอใจมึงจกตากูไปโลดจบ เท่านั้นตัว คือนักเลงตัว ค่อยก็ได้ บ่ได้สิเว้าค่อย เขาก็หนีเบิดมึนปานนี้ มันนักเลงปานนี้ไปสิมาอยู่นำ ไปย้อนจั่งซี้ล่ะเขาบ่มาใกล้ผู้ใดก็ได้ มาได้นี่
ป้า15 นาทีแล้วทนเบิ่งเลยแล้วพี่น้องยาวก็ได้มื้อนี้สิเฮ็ดยาวเติบอยู่
มันมืดมันแทงบ่ค่อยได้ปานนี้เนี่ยเป็น ได้บ่ อ๋อคือแล้วไว้แต่ตาน่ะเออเลิศ อ๋อ
สวยงามตามท้องเรื่อง
สมา คือสิบ่งามแท้นะ บ่งามหาเลย
กูสิรอดบ่เนาะมื้อแลงติ
สิรอมาถึงผู้ชายรุมเตะนี่
ก็นั่นล่ะ
รอบ่เนาะ
นั่นล่ะปัญหานะ
ผู้ชายสิมาอยู่จ้า
เขาสิเตะเอา
ผู้ชายบ่ได้ตนแน่บ่ติ ยังบ่ทันปัดเลย ปัดหยังจ๊ะ
อีกรอบนึงพี่น้องหน้าเจนนี่มันต้อง ตบ พูดอ่ะต้องปานพี่
น่าจะนี่ต้องเป็นเส้นหน้านั่นนี่ก็ เอาเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว โอ้กิเดียดผมเด้พ่อแม่กู จากผมจากหาง แต่ละตัวละ ที่ทางไหนก็บ้างบ้านเขา
ทั้งมันน่ะขาวหลายเห็นเขามักสีผิวสีแทน
ผู้ชายมักสีแท่ในประทาสีขาวนะจ๊ะบ่เกิดนะจ๊ะ มัน ขาวโลกบ่ได้นะจ๊ะต้องตั้ง
ที่ปัดแก้มเจนนี่ก็เหรียญเดียวเองพี่น้องกับปอนด์เดียวบาทเดียวนะ เจนนี่บ่ซื้อแพงเพราะว่า หน้าเจนนี่ใส่ของแพงบ่ถือ
เพราะว่าหลวงบ่ได้ส่งมาให้
เจนนี่ขี้ที่ ป๊าด บ้านบักเขือเทศเฮิมบัดนี้คืองามแท้อะ
ก็สิเลิศแท้
น่าปัดแก้มให้พี่น้อง <laughs> สิพากันไปล่ำคอเขากัน บาทเดียวกับปัดดีด้วยนะ
ใช่หน้าปันหนุ่มอยู่นี่ดิเลิศดิ เมื่อไหร่ซื้อว่า
สีมันก็ดีคือมื้อวานนี้
เลิศนี่อยู่บริษัทมัน ผู้ใด
โทรแม่ตามเลย
จ๊ะ
พ่อกันไปแรงซั่น แต่งน่าจะเสร็จแล้วเด้
จำฉันได้ไหม บ้าสิจำได้ไหม เมากระดอกสิจำมึงได้บ่ กูเมามึงกับเมากูจำบ่ได้เลยผู้ชายผู้ใดก็ได้ เมาอย่างเดียว มื้อนี้วันศุกร์จำฉันได้ไหม จำมึงได้มึงลูกมันต้องไม่ปวดนี่ กูฟันแล้วกูทิ่มตัวผู้ชายจะว่าหยัง นั่นบ่ ปล่อยมันมีลูกดอกผู้ชายคนนี้จากมันแต่มัน ก็นำหา Your daughter นี่บ่เกี่ยวกับกู หาลูกหาเต้าบ่เกี่ยวกับผู้ชายก็ได้ ต่อไปก็ใส่แสงสี อันเรือนรางอันสางสว่างไสว ถ้าพายังดีโจกับว่าก็มาแต่งหน้าเจ้าเบิ่งเนาะ
แต่งเพิ่นเบิ่งซื่อๆแหละบ่มีแนว
นี่ตัว เขาเจ้าเบิ่งในเถาะเขาเจ้าสิอย่างนี้แต่งหน้าไม่เบิ่งบ่เคยบ่เคยแต่งบ่จ้าจะว่าอีกนะ
บ่มีแนวเพิ่นเบิ่ง อยากให้พี่น้องเห็นวิถีชีวิตของเฮา
อืม อืม
กลางวันกลางคืน เวลาออกเที่ยว
อืม
จั่งใด มันเป็นตาได้ผู้ชายได้กินตรงกินตับอยู่บ่มันจะว่าโอ้ยยามมื้อเว้นว่ามันผีหน้าตาจั่งซี้สิได้กินบ่ตับตัวมันก็สิฮู้ตัวแต่งแล้วก็สิบ่งามคือตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นใดบุนี่รุ่นใหม่ล่าสุด
กวดเข้าไปมุมเฮียนนั่นเฮียนกับกวดไป
I am Barbie นะ สั่งจองได้นะคะพี่น้องค่ะตุ๊กตาบายค่ะสองตัวนี่ <laughs> เจนนี่จะทาสีแดงหรือว่าสีนี่ดีพี่น้องค่ะเพราะว่าเจนนี่บ่มักทาปากเข้มเพราะว่า แต่ว่าถ้า มันต้องแต่งแรงๆนะคะเพราะว่าผู้หญิงเด็กน้อยถ้าลังใหญ่แต่งแรง สีนี้บ่ผ่านเนาะ จืดบ่เนาะ
ใช่ มันงามนี่ล่ะ
งามบ่ คือจืดแต่พี่น้อง เอาสีแดงตบ ด่านบ่เด่น <laughs> ผสมผสานกันเข้าไปเลยครับพี่น้องค่ะ ก็คือเฮาวาดรูปเลยพี่น้อง มักสีใดก็ทางไปโลด อยากเป็นตุ๊กตาบายรุ่นใดก็วาดเอา ตุ๊กตาบายรุ่นนี้รุ่นมีหำนะครับพี่น้องค่ะ อันยังก็ unlimited รุ่นนี้
นี่
unlimited
อัน ลิมิตบ่
มีสองตัวในโลกค่ะบ่มีขายอีกแล้วผู้ใดที่สั่งก็ฝากสั่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
บ่มีแล้ว ว้าตาแต่ละนางมีหลายสั้นเลยตา
20 นาที
ตาพิเศษค่ะหลายสั้นแต่บัดนี้
แป๊บเดียว 20 นาทีคุณพระ
20 นาทีมาแต่งเขาเจ้าเบิ่งเฮ็ดหยัง
เสร็จแล้วที่ไหน เจนนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปอีนั่งหน่อย
บ่เสร็จแล้วนะครับ ที่นี่เสร็จแล้วแหละแต่นั่งนี่บ่ทันแล้วนะเด้อแต่งน่ะ นั่งเล่นพุ่นซั่วสิออกเนาะซั่วสิออกสิแต่งไปจังซี่ล่ะ2 ชั่วโมงสิแล้วบ่ แต่งเล่นไปแล้ว พี่น้องเขาเจ้านี่ซาถอนไม่ให้เบิ่งถอดแต่งหยังดอกแต่งศพบ่คะนี่
เดี๋ยว
หมดแล้วอ๋อไม่นะจ๊ะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคุณพี่มันไม่ใช่นะ
วันนี้จะเป็นบราซิเลียนนะ
นี่ความจริง
วันนี้เจนนี่จะเป็นสาวบราซิเลียน
นางมาแล้วจ้า นั่งไปแล้วนั่งไปแต่งตัวอย่างนั้นเปลี่ยนร่างนั่งแปลงร่างมาแล้ว นั่งออกมาจากพออบเลยจังหน่อยนะเลิศเลิศตัว ใหญ่ๆเท่านั้น นั่นก็นาย แต่งหน้าทาร่างนั่นล่ะจะเจอท่าไหน ค่อยก็ได้ก็แต่งได้ซ้ำนี่ล่ะแต่มางามนี่ล่ะก็แต่งพอแล้วแล้วไปจังซั่นล่ะ สิแต่งแนวใดจังสิคือบ้านเขา ม่วนกรุ๊บนี่ล่ะแต่งเละไปจังซี่ล่ะ อย่างน้ำแต่งหน้าอยู่นั่นล่ะจังสิสวยสิงามก็เบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อนี่นี่นี่ ใส่เข้าไปด้ามเสียมนี่เสียบเข้าไปนี่นี่ มันบ่ได้แต่งยากเลยตานี่นะ นี่กรีดเข้าไปในหางตา ปาเข้าไปเลยมักยาวส่ำใด นี่ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อใส่จังซี่ ไล่ไปจังซี่ แต่งต่อเจ้าของต่อเอา นี่เอาใส่แบบนี้เขียนง่ายกว่าจังบ่เจ็บตา
ตุ๊กตาบายมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
นี่
สวัสดีค่ะตุ๊กตาบายรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นไงพี่น้อง
โอ๊ย มาเลิศสิคะ
ปิด <laughs> จะได้กินตับอยู่คือปอบคือเขาจะว่าอีหลีเนาะ
อ๋อ
ทางมันเถอะ ก็งามแบบปอบๆเลยพี่น้องเนาะ
อย่าสู้